มีภูตน้อยตนหนึ่งที่ชื่อว่าอัคนี เป็นบุตรของภูตแห่งไฟที่มีนิสัยหงุดหงิดขี้โมโห และทุกครั้งที่พ่อไม่พอใจ เขาจะใช้พลังไฟในการจัดการสิ่งที่รบกวนจิตใจ ให้ลุกไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน ส่วนแม่ของอัคนีไม่ชอบนิสัยขี้โมโหของพ่อเลย และที่สำคัญ เธอก็ไม่อยากให้ลูกชายวัย5 ขวบเป็นแบบนั้นด้วย เธอจึงมักสอนลูกให้รู้จักควบคุมอารมณ์แม้อัคนีจะพยายามทำตามที่แม่สอน แต่เขาก็มักเผลอใช้พลังไฟทำให้ใครต่อใครเจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่เสมอ และแน่นอน อัคนีก็จะเสียใจทุกครั้งที่ทำให้มีคนบาดเจ็บ และเสียใจยิ่งกว่านั้น เมื่อเห็นสีหน้าผิดหวังของผู้เป็นแม่ แม่นั้นเข้าใจสาเหตุที่ทำให้ลูกน้อยยังควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ จึงให้คำแนะนำไปว่า ถ้าลูกโกรธเมื่อไหร่ อย่าลืมคิดถึงแม่และตั้งสติให้ดีนะ แม่เชื่อว่าถ้าลูกฝึกบ่อยๆ ต้องทำได้อย่างแน่นอน แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์วัดใจก็เกิดขึ้น อัคนีตั้งใจเดินไปซื้อขนมชนิดใหม่ที่เพิ่งวางตลาดเพื่อให้แม่เป็นของขวัญวันเกิด แต่เนื่องจากชื่อเสียงอันโด่งดังของขนมชนิดนี้ทำให้อัคนีต้องยืนต่อแถวยาว รอเป็นคิวที่ 200 เลยทีเดียว เวลาผ่านไป อัคนีเริ่มรู้สึกหงุดหงิด ความอดทนของเขาถึงขีดสุดแล้ว แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น ใบหน้าแม่ก็ลอยขึ้นมา และในที่สุดเขาก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เขาวิ่งออกจากแถวแล้วมุ่งตรงไปหาพ่อครัวที่กำลังทำขนมอยู่ พร้อมกับพูดว่า คุณอาครับ เตาของคุณอาเล็กมาก ขนมออกมาช้า เอาแบบนี้ดีไหมครับ ผมมีพลังไฟในตัว ให้ผมช่วยคุณอาทำขนมดีไหม ข้อเสนอของอัคนีทำให้พ่อครัวที่เหนื่อยล้าจากการทำขนมด้วยเตาเล็กๆ และผู้คนที่ยืนเข้าแถวอยู่ท่ามกลางความร้อน ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความยินดี และแน่นอนในเวลาเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมง ทุกคนก็ได้กินขนมที่รสชาติดีเยี่ยม อย่างมีความสุขโดยทั่วหน้า เวลาผ่านไป พ่อครัวกับอัคนีเร่งทำขนมจนเพลิน ลืมสังเกตว่าแป้งที่ใช้ทำขนมเกือบหมดแล้ว ไม่พอที่จะใช้ทำขนมเพื่อไปฝากแม่ของตน เขาเสียใจแต่ไม่รู้สึกโกรธพ่อครัว ด้วยเหตุนี้ อัคนีจึงได้เดินคอตกกลับบ้านโดยไม่มีของขวัญใดๆไปมอบให้กับแม่ในวันเกิด เมื่ออัคนีถึงบ้านแล้ว เขาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แม่ฟัง และขอโทษแม่ที่ไม่มีของขวัญมาให้ แต่เมื่อแม่ได้ฟังแล้วก็สวมกอดลูกชายแล้วยิ้มอย่างมีความสุข พร้อมกับพูดว่า อย่ากังวลไปเลยลูกรัก ลูกได้ให้ของขวัญแม่เรียบร้อยแล้วนะ รู้ตัวหรือเปล่า อัคนีทำหน้างุนงงเล็กน้อยก่อนที่จะยิ้ม เพราะเพิ่งเข้าใจความหมายของแม่ ส่วนพ่อก็มองลูกชายด้วยความชื่นชมและตั้งใจว่า เขาเองจะพยายามฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเองบ้าง เพื่อมอบเป็นของขวัญให้แก่ภรรยาสุดที่รักนั่นเอง